น้อย นี่มึงอาก้าว <laughs> น้อยนี่มึงกล้าเอาขนมอย่างอื่นมากินในถิ่นกูเหรอฮะเออมึงขอโทษแล้วก็อะไรวะ แล้วมึงรู้ไหมมึงรู้ไหมที่นี่คืออะไรอะไรนะ <laughs>
ปาล์มจะให้พี่เดาว่าปาล์มงอนพี่เรื่องอะไรแบบนี้ ปาล์มจะให้พี่เดาว่าปาล์มงอนพี่เรื่องอะไรแบบนี้ทุกครั้งไม่ได้หรอกนะ
ที่หลังอ่ะถ้าพี่อยากกิน
ดิ
เอาใหม่นะสามสองหนึ่ง มันฝรั่งพริกสดขิงหยวก มันฝรั่งพริกสด มันฝรั่งพริกพริกหยวกขิงหยวกกระเทียมมันฝรั่งพริกหยวกขิงสดกระเทียม
จำได้ มันฝรั่งพริกหยวดขิงแก่ใช่ไหมพี่แม่อะไรอ่ะมันฝรั่งแล้วอะไรนะมันฝรั่ง
มันฝรั่งพริกหยวกขิงสดกระเทียม
พริกหยวกขิงสดกระเทียม
ทำตูดมึงตั้งกี่รอบแล้ว
อะไรทำตูดกูโอ้แม่ก็บอกตะหลิว
มันฝรั่งพริกหยวกขิงสดกระเทียมกูบอกมึงว่ากูโดนตามตูดมึงทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงอะบอกว่าอ๋อ แม่บอกว่าพริกหยวกแล้วก็อ่าไม้สเปซบอลกระเทียมตะหลิว
อะ
คุยกับมึงนี่โอ้คุยกับแม่นี่ โอ้ไม่เป็นไร
ไอเด็กคนนี้ สามสองหนึ่ง action
โอ้โอ้ เบรก เบรกไม่ติด
มันต้องเบรกฝั่งไหน
คืออะไร เบรกฝั่งซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮียขายให้หนูยี่สิบห้าบาทเฮียเทไปแล้วแก้วนึงเท่ากับว่าแก้วนี้เฮียขายห้าบาทงั้นเหรอ เท่ากับเฮียเทไปแล้วห้าบาท
ห้าบาทใช่ไหม
เท่ากับเฮียเทไปแล้วห้าบาทโอเค ราคาเต็มมันสามสิบบาทเฮียเทไปแล้วแก้วนึงขายให้หนูยี่สิบห้าบาท อะไรวะ เฮียขายให้หนูยี่สิบห้าบาทเท่ากับแก้วเนี้ยเฮียขายให้หนู
ไม่ใช่เท่ากับเฮียเทไปห้าบาทใช่ไหม
เฮีย เท่ากับเฮียเทโอ้ย เท่ากับแก้วเนี้ยเฮียเทไปแล้วห้าบาทใช่ไหม
ใช่แก้วนี้ เท่ากับเฮียเทไปห้าบาทแล้วใช่ไหม
เท่ากับเฮียเทไปแล้วห้าบาทใช่ไหม
ไอ้จังหวะนี้ไม่ไม่ต้องค้างนะกำลังไหลลงไปทีเดียว
กำลังไหลไปทาง ไหลลงไปที่หน้าออฟฟิศ
กำลังกำลังไหลลงไปที่คลองหน้า
ไหลกำลังลงไปทาง
กำลังไหล ไปที่คลองหน้าออฟฟิศก็ได้
สามสองหนึ่งตอนที่หนูมาออฟฟิศอะค่ะหนูเห็นว่า รถของหัวหน้าเนี่ยกำลังไหลไปทาง คลองน้ำที่น่ะ
ต้องทีเดียวพี่พี่ต้องพี่ต้องอย่างนี้ไง
โอเคสามสองหนึ่งคือว่าตอนที่หนูกำลังมาทำงานนะคะหนูเห็นรถของหัวหน้าเนี่ยกำลังไหลไปทางคลองน้ำหน้าออฟฟิศค่ะ
อะไรนะ
โอ้ถ้ามีมะยงชีสนี่
ไอ้ยงชีส ขาดจะ